ข่าวว่าคุณอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรี จะยุบสภา ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรืออาจจะก่อนวันที่ สิบสอง ด้วยซ้ำไป เหตุผลก็คือกลัวการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เขาเรียกว่ากลัวการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบขี้หดตดหายอ่ะ วันๆเนี่ย ชนิดที่เรียกว่านอนไม่หลับ ว่าพอวันที่ สิบสอง เดือนธันวาคมฝ่ายค้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพื่อไทยนั้นจะ ยื่นขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยหรือไม่ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจของคุณอนุทินก็คือยังไงอาจจะต้องยุบสภาก่อนวันที่ สิบสอง ทีนี้การยุบสภาโดยกลัวการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ มันเป็นการโยนภาระหรือโยนปัญหาให้กับประชาชน วันนี้ ปัญหาประชาชนเนี่ยนะครับ ในความต้องการของประชาชนอันดับแรกก็คือเขาอยากได้รัฐธรรมนูญใหม่ นะที่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้มันมีความเป็นประชาธิปไตย นะครับให้บริหารบ้านเมืองได้ดีขึ้น อันนี้คือความต้องการของพี่น้องประชาชน ปัญหาที่สองคือณเวลานี้คือปัญหาน้ำท่วมใหญ่ที่จังหวัดภาคใต้ รัฐบาลถ้ายุบสภา นะครับ อำนาจในการแก้ไขปัญหาอำนาจในการใช้งบประมาณต่างๆ ก็จะไปขึ้นกับกกต.คณะกรรมการการเลือกตั้ง แล้วปัญหาพี่น้องประชาชนที่กำลังประสบอยู่นะ จะ ได้รับการแก้ไขในลักษณะที่มันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะรัฐบาลไม่มีอำนาจเต็ม หลังจากรัฐบาล นะหรือคุณอนุทินยุบสภาแล้วเนี่ยนะครับ อำนาจมันก็แค่รักษาการ นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เขาจึงมองว่าถ้านะถ้าคุณอนุทินตัดสินใจยุบสภา ในวันที่ สิบสอง ธันวาคมหรือก่อนวันที่ สิบสอง ธันวาคม ตามที่เป็นข่าวแบบลับๆออกมาเนี่ย นะฮะ บ้านเมืองจะเสียหายประชาชนจะเดือดร้อน การยุบสภาเพียงเพื่อแค่เอาตัวรอดหนีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เออ นะครับแต่ว่าโยนภาระโยนปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ประชาชนต้องคิดล่ะครับ ว่าถ้าเรามีคนประเภทนี้มาเป็นนายกรัฐมนตรีและตัดสินใจกันแบบนี้ มีรัฐบาลแบบนี้อนาคตต่อไปสมควรที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่หรือว่าควรจะเลือกมาเป็นรัฐบาลหรือไม่อันนี้ประชาชนต้องคิดเอง แต่สำหรับมุมของผมแล้วเนี่ยครับ อย่างน้อยนะครับอย่าทิ้งปัญหาให้กับประชาชน ไม่ใช่ได้สิ่งที่ต้องการแล้วจากนี้ไปไม่สนใจแล้วอันนี้ไม่น่าจะใช่แล้ว ได้สิ่งที่ต้องการคืออะไร ได้เขากระโดงนะคดีเขากระโดงได้ คดีหัวสว ได้ แต่งตั้ง บุคลากรในกรมการปกครองในกระทรวงมหาดไทย ได้งบประมาณไปสนับสนุน นะงานอะไรนะเออ งานโชว์ที่เขากระโดงอ่ะ นะโครงการอ่ะ เอออะไรเขาเรียกอะไรนะ <laughs> ไม่อยากจะพูดที่ใช้งบของรัฐไปประมาณสัก สี่พัน กว่าล้าน นะครับมอเตอร์ไซค์อ่ะมอเตอร์ไซค์ที่เขากระโดงอ่ะลองคิดกันหน่อยกันแล้วกันครับวันนี้ก็เลยเอาเรื่องนี้มาฝากว่า รัฐบาลนั้นหรือคุณอนุทินนั้นอย่ายุบสภา เพียงเพื่อหนีปัญหา ไม่ให้เขาอภิปรายไม่ไว้วางใจตัวเองหรือรัฐบาล แล้วไปทิ้งปัญหาไว้ให้กับประชาชน นะครับมันจะลำบาก นะประคับประคองให้รัฐธรรมนูญผ่านไประดับหนึ่งอย่าไปกลัวครับ นะการอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่าไปกลัวไม่อย่ากลัวจนขี้หดตดหายแล้วก็ทิ้งประชาชนอันนี้ในมุมของผมนะในความเห็นคือ ไม่ถูกต้องอย่าทำเป็นอันขาดครับวันนี้หยิบประเด็นนี้มาพูดก่อนเลยครับจะว่าดักคอก็ยอมนะ นะครับจะว่าดักคอก็ยอมว่าได้ฟังข่าวลับๆมาแบบนี้ นะฮะก็อ่ะฝากประเด็นไว้สำหรับท่านทั้งหลายก็แล้วกันช่วยกันคิดนะครับขอบคุณนะครับจำนงไชยมงคลไปแล้วครับสวัสดีครับ